เร็ว มาสปืดสปาร์กันหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับโค้ช Rabbit Unlimited Wealth มาแล้วจ้า
มาเร็วมายามัวช้า
ใครอยากได้กำลังใจดีๆ พลังงานดีๆนะคะ เจอกันที่ช่องนี้เลยจ้ะ
มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด
คุณจะมีความสุขในทุกๆด้านของชีวิตแบบไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุด
เอาให้มันสนุก
Unlimited Wealth กันไปเลยค่ะมั่งคั่ง
เข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าไว้
ในความสุขทุกอนูเซลล์ของคุณเลยจ้า
ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา
เฮ้
ตื่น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 
เบิกบานก่อนจ้า
ตื่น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  ตื่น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  สปา
กันหน่อยเร็ว
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเราอย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา
ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปืดสปาที่จ้ากันสิจ้า มาสิคันลุกขึ้นมาเร็วพลัน
ลุกขึ้นมาจ้ะ
ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน
ส่องสวรรค์ในหัวใจ
ใจเธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้สปืดสปา
กันสิเรา
ปล่อยใจให้สำเร็จอย่างรวดเร็วสปืดสปาจ้ะ ขอบพระคุณสำหรับเพลงที่สนับสนุนนะคะรายการของเราเพลงของครูสิตานะคะชื่อเพลงว่าสปืดสปาจ้า เป็นเพลงที่นะคะเป็นสปอนเซอร์ประจำรายการของเรานะคะของช่องโค้ช Rabbit Unlimited Wealth นะคะเมื่อเราเจอกันช่องนี้คุณจะต้องได้ฟังเพลงสปืดสปาก่อนอย่างแน่นอนจ้ะ เฮ้เฮ้ หนึ่งเพลงตามธรรมเนียมจ้ะ เคลียร์คลื่นพลังงานทั้งหมดที่ได้รับมาวันนี้ก่อน ปล่อยใจให้เบิกบานสนุกสนานร่าเริงกันก่อน จะได้บรรจุความรู้ใหม่ๆเข้าไปกำลังใจดีๆใหม่ๆเข้าไปจากโค้ช Rabbit จ้ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจ
ใจเธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้สเปิดสปา เฮ้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะที่รักจ๋า
ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา อย่ามัวนั่งซึมเดี๋ยว
ไม่ทันเขา
ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปืดสปาดที่จาดกันสิจ้า มาสิ
คันลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจ
ใจเธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้สะปืดสปาด
กันสิเรา
โอเค ขออนุญาตโค้ชขออนุญาตนะคะโค้ชขออนุญาตนะคะแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะคะสักครู่เดียวนะคะทุกคนค่ะนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะก็หรือใครมาย้อนตามหลังนะจ๊ะก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะหัวข้อของเราคือแค่เปลี่ยนคำถามใหม่ไปต่อได้แน่นอนไปต่อได้แน่นอนนะคะเดี๋ยว ขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่เดียวนะจ๊ะ
หัวข้อของเราคือแค่เปลี่ยนคำถามใหม่
นะคะเสียงดังฟังชัดเจนนะคะขออนุญาตแชร์สักครู่ขออนุญาตแชร์สักครู่
เสียงสักครู่เดียวนะจ๊ะ นะคะเสียงดังฟังชัดเจน
เสียงดังฟังชัดเจนโอเคค่ะ เรียบร้อยแชร์เรียบร้อยนะคะแชร์เรียบร้อยสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวโค้ชขออนุญาตสักครู่เดียว เราจะต้องมาต่อกันด้วยเพลงนี้นะคะ นะ สักครู่นะคะ เราพูดถึงคำว่ารวยรวยรวยดีกว่านะรวยปังดังเปรี้ยงนะคะไม่ได้ฟังนานแล้วนะคะหลังจากมีเพลงชะตาค่ะขึ้นมานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแก้วการสวัสดีค่ะน้องแก้วการสวัสดีค่ะนะคะไม่ได้เจอกันนานนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจของโค้ช Rabbit Unlimited Wealth นะคะใครเจอโค้ช Rabbit คุณโคตรโชคดีนะคะโอเคเราเจอกันนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะศีลเสมอนะคะถึงได้มาเจอกัน วันนี้นะคะคำถามสำหรับเพจของเรานะคะ ลุยเพื่อความสำเร็จวันที่17แล้วนะจ๊ะ วันที่17แล้ว
กลายเป็นคนรวย
ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัย
จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรค
โค้ชแบ่งปันเถอะ กำลังมันเลย
ใครทำการขายให้ขายดีขายดี
โอเคนะคะแค่เปลี่ยนคำถามใหม่ ไปต่อได้อย่างแน่นอน คุณสังเกตไหม คนที่ไม่สำเร็จ หลายๆคน มักจะมีคำถามว่าทำไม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  ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมเปิดเพจมานานแล้วยังไม่มีใครมาดูเลยทำไม ขายของมาตั้งนานแล้วยังขายไม่ได้เลยทำไม คนที่เข้ามาดูฉันเขาไม่ซื้อฉันเลยทำไม นะ ฉันออกมาแต่งตัวแบบนี้ก็ยังไม่มีใครมาสนใจฉันเลย มันมีคำถามมากมายที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าทำไมแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าหดหู่หัวใจเหลือเกินจริงหรือไม่ คุณจงเปลี่ยนคำถามใหม่นะคะเปลี่ยนคำถามให้กับตัวเองใหม่นะคะ คำว่าทำไมตัดออกไปตัดออกไปก่อนตัดออกไปเลยไม่ว่าจะเป็นคำถามจากตัวคุณเองหรือคำถามจากคนรอบข้างคุณทำไมอ่ะมาทำอะไรทำไมอ่ะทำไปทำไมทำไมอ่ะ เปลี่ยนใหม่ หยุด การรับฟัง คำว่าทำไมจากผู้คนรอบข้างและตัวคุณก่อนหยุดคำถามนี้ไว้ก่อนสักครู่นะคะแล้วเปลี่ยนใหม่เป็นคำว่าทำอย่างไร ทำอย่างไรฉันถึงจะไปถึงเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ได้อย่างง่ายๆสบายๆ แค่เปลี่ยนคำถามใหม่ไปต่อได้แน่นอน มันฟังแตกต่างกันมากเลยใช่ไหม ทำไม กับทำอย่างไร ทำอย่างไร ฉันถึงจะขายสินค้าชิ้นนี้ได้หัวคุณจะประมวลภาพทันทีว่าฉันต้องไปเพิ่มทักษะด้านไหนทำอย่างไรฉันถึงจะมีคนเข้ามาในเพจฉันเยอะๆ หัวคุณจะประมวลภาพทันทีว่าฉันต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเพจ ใช่ไหม หัวคุณมันจะประมวลทันทีใครทำอย่างไรดี เราจะมีคนเข้ามาในเพจเราเยอะๆคุณก็ต้องเริ่มเรียนรู้แล้ว ถ้ายังไม่มีเงินทุนพอที่จะไปลงคอร์สอะไรต่างๆนานาที่มีมูลค่า ก็ขอให้คุณไปดูจาก YouTube และ Google เราจะคำนวณทันทีเราจะไป search หาทันที ทำยังไงให้มีคนติดตามในเพจเยอะขึ้นนะ คำถามเปลี่ยน ความคิดคุณจะเปลี่ยนทันทีนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคำถามใหม่ของคุณก่อนทำอย่างไรล่ะฉันถึงจะขายได้วันหนึ่งพันไม้ วันหนึ่ง1,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ขายสินค้าอะไรอยู่ก็แล้วแต่ทำอย่างไร คุณจะมองหานะแล้วเมื่อคุณมองหาวิธีการคุณก็จะมองเห็นแต่ก่อนอื่นคุณต้องเปลี่ยนความคิดคุณก่อนนะจ๊ะเปลี่ยนความคิดใหม่ นะวิธีการน่ะมันแค่ 20% เองนะคะแต่ความคิดคุณต้องเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนจากเป็นคำถามตั้งคำถามว่าทำไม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 เป็นทำอย่างไรทำอย่างไรทำอย่างไรนะ ถ้าสมมติคุณจะเดินไปที่ คุณจะไปฉะเชิงเทราคุณจะมาแปดริ้วคุณจะมาบ้านโค้ชอย่างเงี้ย สมมติคุณจะมาบ้านโค้ชอย่างเงี้ย คุณจะไม่บอกคุณจะไม่พูดว่าเอ้ย ทำไมอะ ทำไมไปไม่ได้วะ ทำไมฉันถึงไปไม่ทันวะอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนใหม่ <coughs> ทำอย่างไรฉันถึงไปถึง8ริ้วได้ไปไหว้หลวงพ่อโสธรเนี่ยไปถึงตอน8โมงเช้าฉันจะทำอย่างไรดีคุณจะเริ่มมองแล้วคุณจะเริ่มมองหาคิวรถไฟรถทัวร์รถตู้อะไรก็แล้วแต่คุณจะเริ่มมองหาฉันต้องไปขึ้นรถตรงไหนเวลาเท่าไหร่กะคำนวณเวลาใช่ไหมเนี่ยเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นคุณลองเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนคำถามใหม่ ไม่เอาคำถามที่ว่าโอ๊ยไปไม่ทันทำยังไงดีฉันไปไม่ทัน โอ๊ยทำไมวะ ทำไมอ่ะทำไมเราถึงไม่มีรถไปทำไมเราถึงไม่มีรถส่วนตัวเองทำไมเราถึง ไม่มียานพาหนะที่สะดวกสบายเปลี่ยนเป็นเอาใหม่ทำอย่างไรฉันถึงไปถึงวัดหลวงพ่อตอน8โมงเช้าได้ มันต่างกันนะคะมันต่างดีกว่ามานั่งตีโพยตีพายทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมฉันทำไม่ได้ทำไมอ่ะ เปลี่ยนใหม่ นะคะ อันนี้โค้ชก็เคยเป็นนะจนมาเปลี่ยนความคิดใหม่แม่ครูสิตาบอกว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนความคิดก่อนเปลี่ยนความคิดข้างในเราก่อนนะคะเปลี่ยนความคิดใหม่ มันจะใช้ไรมากเลยในการหาเส้นทางในการเดินของคุณถูกปะ อีกเส้นทางอีกทางหนึ่งก็คือทำอย่างไรวะพอทำอย่างไรแล้วปุ๊บคุณนะ คุณจะมองหาแล้วคุณเอาตัวเองไปหมกอยู่กับคนที่เขาสำเร็จในเรื่องนั้นๆอ่ะอันนี้โค้ชพูดบ่อยนะโค้ชพูดบ่อย คุณคบคนแบบไหนคุณจะเป็นคนแบบนั้น อันนี้มีตัวอย่างที่จะมาเล่าให้ฟังนะขออนุญาตเอา ประสบการณ์ของครูพี่เพร์ลนะคะเป็น เจ้าของบริษัท TSW เหมือนกันนะคะเป็นแฟนของครูสิตาเนี่ยนะคะแกเล่าว่าสมัยตอนเรียน ครูพี่เพร์ลชอบมากนะคะในการเล่นบาสเกตบอล ครูพี่เพร์ลชอบในการเล่นบาสเกตบอลมากทีนี้เพื่อนๆเนี่ยเนื่องจากอยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็นเพื่อนเรียนทั้งนั้น ตอนเย็นตัวเองอ่ะก็อยากจะไปเล่นบาสเกตบอลน่ะ แต่เพื่อนในกลุ่มเนี่ย เขาไปติวไปเรียนไปอ่านหนังสือกัน เราจะไปคนเดียวแยกตัวออกไป นะมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะแตกต่างจากกลุ่มอ่ะ ถ้ากลุ่มเขาทำอะไรส่วนใหญ่ก็ทำอะไรแล้วถ้าพอเราไม่ทำปั๊บมันจะเหมือนอะไรเอ่ยไม่เข้ากลุ่มนึกออกป่ะอะไรเอ่ยไม่เข้ากลุ่ม มันก็ทำให้ครูพี่เพร์ลเนี่ย ไปอยู่กับกลายเป็นคนเรียนนะคะมุ่งมั่นในเรื่องการเรียนไปโดยปริยายเพราะถ้าจะไปเล่นบาสเกตบอลเพื่อนไม่ไปทำไงล่ะพอไม่ไปก็ไม่รู้เพื่อนเขาในแต่ชั่วโมงถัดมาเขาไปทำอะไรกันบ้างมันจะเหมือนเราไม่ได้อยู่ในกลุ่ม คุณนึกออกไหมพอมองเห็นภาพไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณเอาตัวเองนะคะเข้าไปอยู่ไปหมกอยู่เลยค่ะไปหมกอยู่กับคนที่เขา สำเร็จในเรื่องที่คุณอยากจะทำสำเร็จในเรื่องที่คุณอยากจะเป็นเลยคุณเอาตัวเองพาตัวเองเข้าไปนะคะสละเวลาเสียเวลาแล้วทุ่มเทแรงใจแรงกายนะคะเปลี่ยนคำถามใหม่ด้วยไม่เอาแล้วนะคำว่าทำไม เปลี่ยนเป็นว่าทำอย่างไรล่ะไปส่องดูซิไปดูซิคนที่เขาสำเร็จเรื่องการขายเขาขายเก่งๆเนี่ยอย่างคุณพิมรี่พายขายเก่งมากนะคะ พูดไปด่าไปพูดคำด่าสองคำเงี้ยแต่เขาขายได้คนรักนางชอบนางเฮ้ยเขาทำยังไงเราไปทำลองดู เรียนแบบได้ก็เอาเรียนแบบแกก็คงไม่ว่าหรอกนะคะคุณพิมรี่พายแกอยากให้ทุกคนมีอาชีพเหมือนกันแหละนะเราเรียนแบบแล้วก็มาปรับเป็นตัวเองไม่มีใครทำอะไรเหมือนใครเป๊ะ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 ไปทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราเอามาเป็นแนวทางว่าเอ้ยเราพอจะปรับเอามาปรับเปลี่ยนอะไร กับตัวเองได้บ้างนะหรืออยากขายเก่งๆขายแบบแนวทางคนสายเสกเขาขายกันแบบอันนี้ก็เป็นแบบแนวทางแบบสายเสกพวกเราจะเป็นกฎด้วยกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็มีอยู่จริงเพราะคนระดับโลกเขาก็ใช้กันนะคะ ก็ไปส่องนะคะช่อง Facebook ของพัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะ Facebook พัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะแม่ครูสิตาเนี่ยก็สอนเรื่องการขายแบบโอ้โหเป็นการขายที่แบบคุณไปดูแล้วคุณขายไม่เป็นก็ไม่ใช่แล้วล่ะโค้ชว่านะคุณต้องไปศึกษาลองฟังดูอาจจะถูกจริตกับคุณแนวนี้นะคะแนวทุกคนที่ออกมาให้ก็ออกมาให้ด้วยความจากจริงใจอะไรเพียงแต่ว่าคุณไปเลือกเอาว่าคุณถูกจริตแบบไหนนะและที่สำคัญคุณต้องตั้งเป้าให้ชัดเจนว่าคุณจะเป็นอะไร คุณอยากจะทำเป็นโค้ชคุณอยากจะเป็นครูนะคุณอยากมาแบ่งปันคุณอยากเป็นคนสำเร็จในด้านไหนอะคุณตัดสินใจตั้งเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนก่อนนะ อย่างโค้ชอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่างโค้ชเนี้ยโค้ชก็ทำมาหลายอย่างนะโค้ชก็มาสังเกตตัวเองนะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนชอบแบบ ชอบให้กำลังใจคนชอบชื่นชมเชียร์คนโค้ชเป็นคนที่ชอบในแนวพลังงานบวกๆนะคะชีวิตโค้ชจะติดบวกโค้ชชอบแบบนี้นะแล้วเพื่อนๆโค้ชที่เข้ามาเจอกันนะคะโค้ชก็จะดึงดูดแต่คนที่เหมือนกันนะเข้ามาเจอกันนะพูดดีทำดีคิดดีนะคะ จะเหมือนกันแบบนี้อ่ะโค้ชก็สังเกตนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ขี้โม้หรือว่าคุยนะเราสังเกตว่าเฮ้ยเราเป็นคนลักษณะแบบนี้หรือเราเป็นคนในแบบนี้ในระดับหนึ่งที่ยังไม่ถึงเต็มร้อยแต่เมื่อคุณไปจับกลุ่มกับคนจำนวนมากที่เขามีลักษณะนิสัยแบบคุณอย่างเงี้ยนะคุณจะเป็นคนคนนั้นไปโดยปริยายคุณจะแบบ ขยับจาก 50% 60% 70% ไปเรื่อยๆเพราะคุณอยู่กับคนแบบไหนคุณจะเป็นคนแบบนั้นลองสังเกตตัวเองดูนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยเนี่ยให้เปลี่ยนคำถามตัวเองนะไอ้คำว่าทำไมตัดทิ้งไปเป็นคำว่าทำอย่างไรคุณจะมองหาเส้นทางมองหาหนทางนะคะในการที่จะประสบความสำเร็จอยากขายก๋วยเตี๋ยวเป็นคุณจะมองหาและเปิด YouTube และลองลงมือทำที่สำคัญอย่าลืมลงมือทำด้วยเรียนแล้วลงมือทำบางคนเสียเงินค่าคอร์สโอ้โค้ชเองก็เป็นคนสมัยก่อนอยากทำอันนู้นเป็นอยากทำอันนี้เป็นลงไปเรื่อยนะคะจนแบบที่บ้านบอกนะคะว่าที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้อยู่แล้วนะคะอุปกรณ์นี่ซื้อได้ซื้อนะคะอันไหนพอซื้อได้ก็ซื้อแต่ไม่ใช่ว่าซื้อแพงนะคะอันไหนพอมีก็คือซื้อพอว่าทำสอนทำแล้วก็ไม่ทำจริงจังมันก็หายไปนะคะเพราะฉะนั้นต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งเป้าหมายตัวเองให้ดีก่อนว่าตัดสินใจฟันธงไปเลยไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ตัดคำว่าเป็นไปไม่ได้ออกไปก่อนตัดออกไปก่อนไม่ว่าใครจะมาทักมาท้วง มาเป็นนักดับฝันอะไรก็แล้วแต่ พักเขาไว้วางเขาไว้เรารับฟังแต่เรามีหน้าที่ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะคุณต้องมีผลลัพธ์ไปให้เขาดูว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันดีขนาดไหนนะไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เป้าหมายมันคืออะไรคุณต้องชัดเจนด้วยนะคะ วันนี้นั่งลิสต์ดูก่อนว่า ฉันจะเป็นอะไร ฉันอยากจะเป็นคนสอนทำอาหาร นะ ฉันอยากจะเป็นคนสอนทำอาหารเพราะฉันชอบสอนคนเหลือเกินฉันชอบกินด้วยฉันทำเก่งอ่ะฉันรู้ว่าไข่เจียวมันต้องทำยังไงถึงจะอร่อยอ่ะคนธรรมดาทั่วไปทำได้แหละแต่ทำให้อร่อยมันทำยังไง นะตั้งกล้องเข้าไลฟ์สดเลย หรือทำเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ที่โค้ชบอกบางคนไม่กล้าไลฟ์สดเอาแรกๆทำเป็นคลิปวิดีโอ นะคะทำเป็นคลิปวิดีโอก่อนนะจ๊ะ ทำคลิปวิดีโอแล้วลองมาดูสัก1นาทีขึ้นไปอ่ะคลิปแรกแนะนำตัวนะคะ ดิฉันนะคะชื่อนั้นชื่อนี้เป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่อ่ะบอกไปสมมติคิดว่าตัวเองกำลังให้สัมภาษณ์กำลังแนะนำตัวเองสัมภาษณ์งานนะคะ เหมือนกับตัวเองจะแนะนำให้คนบนโลกออนไลน์เขารู้จักตัวเองอ่ะรู้จักเราอ่ะเราเป็นใครอ่ะเราเป็นใครมาก่อน เพราะคุณอย่าลืมนะคนบนโลกออนไลน์เขาไม่รู้จักคุณคุณเป็นใครมาจากไหนก็ยังไม่รู้เลยแต่คุณต้องมีเป้าหมายชัดเจนก่อนนะว่าคุณจะมาทำอะไรเป็นใครแล้วเป้าหมายคุณคืออะไร แล้วคนที่เขาชอบหรือเขาถูกจริตกับคุณอ่ะเขาจะมาติดตามคุณเองนะคะเหมือนอย่างโค้ชเนี่ยโค้ชก็ รู้ว่าโค้ชเป็นคนชอบให้กำลังใจคนโค้ชจะมาส่งต่อพลังงานดีๆเพราะโค้ชมีพลังงานดีๆในตัวล้นเหลือมากนะใครบอกโค้ชบอกเองนะคะโค้ชเป็นคนที่พูดแล้วทุกคนจะมีกำลังใจฮึดขึ้นสู้กับชีวิตนะคะโค้ชเป็นคนที่อยากจะส่งต่อพลังงานคำพูดดีๆนะคะทำให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตนะ นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางครั้งบางคนต้องการกำลังใจและโค้ชจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีมากๆนะคะที่จะให้กับทุกคนได้นะคะให้ประสบกับความสำเร็จในเป้าหมายของทุกคนอย่างแน่นอนบางคนน่ะล้มแล้วล้มอีกลุกแล้วลุกแล้วก็ล้มล้มแล้วก็ลุกมีเยอะแยะมากมายนะคะโค้ชเองก็เป็นคนนั้นมาก่อนแต่โค้ชรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องมีกำลังใจคุณต้องให้กำลังใจตัวเอง ให้มากพอ คุณอย่าหวังกำลังใจจากใคร ทั้งสิ้น ไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่ใช่ว่า ทำไมเราต้องมานั่งรอกำลังใจจากคนนู้นคนนี้ล่ะทำไมเหรอทำไมเราถึงรอไม่ได้คำว่าทำไมมันมาแล้วเห็นไหมมันทำให้คุณหดหู่ คุณต้องเปลี่ยนใหม่ทำอย่างไรฉันถึงจะมีพลังงานดีๆทำอย่างไรฉันถึงจะเป็นคนคิดดีคิดบวกทำอย่างไรฉันถึงจะทำให้ ไอ้ฉันคนนี้ ลุกขึ้นมาสำเร็จได้แล้วคุณจะมองหาคุณจะเปิดหาแล้วคุณก็จะมาเจอโค้ชแรบบิทคนที่จะทำให้คุณมีพลังในการลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะคนเขาล้มเหลวกันมาเยอะแยะ คุณน่ะ ก็มีสองมือสองขานะคะมีหนึ่งสมองสองมือสองขาเหมือนกับทุกๆคน คุณทำได้เพียงแต่ว่าคุณยังไปไม่ถูกช่องของคุณเท่านั้นเองนะคะคุณยังหาตัวตนของคุณไม่เจอเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนต้องเจอกับอุปสรรคทั้งสิ้น ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนคุณจะต้องเจอบททดสอบทั้งสิ้นแต่มันอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะไปต่อหรือคุณเลือกที่จะหยุดล้มนั่งลงแล้วอยู่กับน้ำตาจมกับความทุกข์อยู่ตรงนั้นแทนที่คุณจะลุกขึ้นแล้ววิ่งต่อไปนะคะคุณเปลี่ยนคุณตัดสินใจที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อนเขาไปข้างหน้าแหละเพราะขาเขายังดีไง ขาเขายังมีไงเขาไปต่อแล้วคุณเป็นใครขาคุณก็มีคุณลุกขึ้นแล้วไปต่อเลยค่ะลุกขึ้นปาดน้ำตาแล้วไปต่อเลยค่ะอย่าหยุดอยู่กับที่เพราะการหยุดอยู่กับที่นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังถอยหลังแม้คุณไม่ได้เดินถอยหลังแต่คุณกำลังถอยหลังออกห่างจากความสำเร็จโดยปริยาย ฟันธง <laughs> วันนี้นะโค้ชมาแบบโค้ชอยากให้กำลังใจทุกคนนะโค้ชพูดแล้วโค้ชก็อินนะโค้ชอยากให้ทุกคนแบบลุกขึ้นมาต่อสู้จริงๆโดยเฉพาะคุณรู้ไหมโค้ชมีแรงบันดาลใจมาจากคุณนิกนะคะคุณนิกเป็นคนที่ไม่มีแม้สองแขนไม่มีแม้สองขามีแค่ติ่งขาน้อยๆของเขานะคะที่ พยุงชีวิตให้เขามีชีวิตอยู่ในแต่ละวันนะคะแต่เขาคือแรงบันดาลใจและไอดอลให้กับคนที่มีหนึ่งสมองสองมือสองขาครบคุณเชื่อไหม เขาล้มลงเขาไม่มีแม้แขนที่จะพยุงดันตัวเองลุกขึ้นมาได้แต่เขาพยายามหา ที่ที่เป็นกล่องหรือเป็นหนังสือ นะคะ เอาตัวเองเอาหัวไปหนุนเพื่อพยายามจะช่วยพยุงให้ตัวเองลุกขึ้นให้ได้คุณเป็นใครคุณก็ทำได้คุณมีสองมือสองขาคุณลุกขึ้นมาทำได้แน่นอนอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้โค้ชบอกเลยอย่ายอมแพ้ลุกขึ้นมาเอาละค่ะวันนี้คีย์แพงมากๆเดี๋ยวโค้ชมีต้องเรียนต่อกับแม่ครูสิตาแล้วนะคะแล้วมีอะไรดีๆมาแบ่งปันอีกโค้ชจะมาแบ่งปันที่หน้าเพจนี้อย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวเราเจอกันโค้ชจะมาให้กำลังใจทุกคนอย่างแน่นอนตลอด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 เลยโอเคไปแล้วจ้า ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะใครเจอโค้ชแรบบิทโค้ชโชคดีค่ะนะคะเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะศีลเสมอเราถึงมาเจอกันโอเคนะคะใครเจอโค้ชแรบบิท Unlimited Wealth นะคะชีวิตคุณจะมีความสุขมั่งคั่งเหลือเฟือไม่มีวันสิ้นสุดอย่างแน่นอนนะคะครบในทุกๆด้านของชีวิตของคุณเลยโอเคไปแล้วค่ะฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน